ไม่
Right.
One got baby.
โอ้
เมื่อกี้แม่ถือกล้วยไง
You look so sleepy.
ฮะ
You look so sleepy.
อุ้ย
ทำยังไง เออ
มาแย่งกินละอ่ะ
นี่ หางมันยาวมาก
ปล่อยเลยนี่นี่นี่เอา
咦，ตัวนี้เหม็น
ฮะ
ตัวนี้เหม็น
เอามันลง
เอ้ย so smelly. Why so smelly?
ชมพู่หยิบอันเดียว หยิบอันเดียว ไม่ต้องกลัว หยิบโคลาเห็นไหมนะ
No.
เออ มันไม่เป็นไร หักให้ด้วย หักหัก เออ หัก
Right.
โอ๊ย
Right.
ไม่
Right.
One got baby.
โอ๊ย
ว้าว
ไม่ลุมเยอะจังเลย
รุมเยอะมาก
แม่อะ
แบ่งแบ่งครึ่งครึ่งแบ่งแบ่งเออ
แถมเดี๋ยว
เออ ไปหมดแล้ว
บ่ทันได้แบ่งเลย
แม่ทำไมไม่ทานเลยอะมันแย่งเหรอ
เออ
ลูกครูขอด้วย เว้ยแต่ก็
อ้วนระวังเหยียบขา เอาให้ลูกหน่อยอะ
คนไหน
แทมมี่
เฮ้ย no
เธอไป
no
ไม่มีใครกล้าจับมันจะไปลุม
เอาให้เลย
อ้วน เอออ้วนอ้วนอ้วน
อุ้ยอู้อู้
น้องภูก็ยืนอยู่เฉยๆเดี๋ยวมันกัดเอา
เออ ใช่ยืนอยู่เฉยๆ มือมันไม่เจ็บหรอกมือมันอ่ะ
กูตกใจไง
ยุงกัดลุงแล้วแดงแล้วตุ่ม
อุ้ยแดงเลยอ่ะ
มันคนทำงานอยู่นี่เนาะ
คนคนเรายากลุงลิงเราบ่ยากลุง
โอ้ยเดี๋ยวมันทำไมให้มันต้องส่งอันเอาให้แทมมี่หน่อยให้แทมมี่หน่อย เออเธอเอามาให้ฉันหน่อย
Can you give me some food?
หมดแล้ว
Can you give me some food?
ดูมันมอง ดูมันมอง
วิมาแล้ว โอ้โหมันโดนใจแม่แล้ว
ฝนจะมาแล้ว
ใครอยู่กับฉัน ใครอยู่กับฉัน
ระวังมันยัดกล้องเด้อ
ใครอยู่กับฉัน อะไร เบลล่า
ช่วยไม่ได้
เบลล่า
ไม่ได้แม่ เมื่อกี้แม่ถือกล้วยไง
You look so sleepy.
ฮะ
You look so sleepy.
อุ้ย
ทำยังไง
没有
ทำยังไง No more No more
我没有了。
เบลล่าช่วยมาม่าหน่อยดิ
ช่วยไม่ได้มันหนีบผมแม่แล้ว มามี่แคนบาย
เฮ้ยระวังเอายาง
มามองมามอง
ว่าไปที่อื่นแล้วไหมพอแล้ว
No, but they're so sad and you're so hungry.
ฮะ นั่นไงไปเอารถ
นี่ในเขาเอารถมานี่เขาเขาเขาปิดตรงนี้
น้องปูอย่าให้หมดสิ
กลัว
ฮะ ดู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 มันไปแล้วเห็นไหมเนี่ย
น้องภูกลัวมันอ่ะ
นะไปยืนอยู่กับลุงไปยืนอยู่กับลุง
อยู่
อยู่ในกระเป๋า
ขอหน่อยขอหน่อย อยู่ไหนอ่ะ
ข้าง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 เดี๋ยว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 แทมมี่แทมมี่
ถอยดิถอยดิ
อ่ะ
อุ้ย
ถอย
โอ้
ถอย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  เอาดิเอาไหมเอาดิ
วิเอาเอา อุ้ยมันตามอ่ะ
ตามแทมมี่ละ
ตามมานี่แล้ว
เม่
ก็ไม่ยื่นให้มันดีๆอย่างนั้นเลย น้องภู นี่
พี่จ้ามามิ
โอเค
เออโอเค
Very gang.
วู
มันว่ายน้ำมา โอ้
หมดแล้ว อุ้ย
อุ้ย สีดำแล้ว นี่นี่สีดำแล้ว
เบลล่าถ้าจะฉีดเบลล่าไปยืนอยู่ไกลๆมันจะถูกตรงนู่นต้องไปหาน้าตั้งนู่น
อุ้ยมาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
Got them. Bye.
ว่าถือครั้งเดียว โอเค โอเค แม่แม่
รักลุงอีกแล้ว รักลุงอีกแล้ว
อุ้ยรักลุงรักลุงไปหาลุง ว่าไปหาลุงไหมมารักลุงแล้ว
กดกล้องไม่ทันวันหยิบให้เลย วันอย่าโยน
อย่าโยนทำไมมันมือมันไม่กัด
มือมันนิ่มๆเออนั่งลงนั่งลงวันนั่งลงวันนั่งลง เออ วันนั่งลง
เอาไหมเนี่ย
วันนั่งลง
เออ
เอ
มาแย่งกินละอ่ะ
อ นี่ หางมันยาวมาก
ปล่อยเลยนี่นี่นี่เอาก็
เธอตัวนี้มันจะกัดนะตัวนี้นะ
กัดนะแต่ให้มัน
แต่น้องภูก็อยาก
เออ เออ แต่มี่หยิบแล้วนั้น
วันไหนวันไหนวัน
เม่เอาเอากลับบังเกอร์ ดูดิดูดูแน่เห็นไหมเอาหมดเลยเนี่ยเนี่ยดูดิ
All fully, all full already.
ย่า
อันนี้ไม่ยอม
ย่า
He's your just your friend now.
What is with me?
Follow with you lah.
I don't have food.
เธอมีเพื่อนแล้วเหรอ ฮะ จะกลับบ้านด้วยหรือเปล่าเนี่ย ตัวเมียด้วยนะเนี่ย
I think you should take him home with you. จะเป็นแฟนกับพ่อ
<laughs>
我没有吃的，你骗我没有用。
หันหน้ามาเถอะหันหน้ามาแม่แม่ยืนยืนกับป๊าป๊า
She want be your girlfriend.
แม่แม่แม่ยืนกับป๊าป๊าดิแม่แม่กับ
เนี่ยแล้วก็กลัว
หันมาแม่หันมา แม่ โอเค เขาบอก
มันก็ผัดกันอยู่
อืมคนก็มาเที่ยวไง
ผมมาเธอก็กินก็กินไม่เยอะเท่าไหร่หรอกดูดิมันตัวตัวใจใจหมดตัว
เดี๋ยวมันมันกินเสร็จแล้ว
ตัวนี้เลี้ยงลูกไงเบลล่าระวังเหยียบหางมันนะลูก เออ
เห็นแล้วเก็บไป They can't
มามี่ยูโฮ
No no I don't want to hold ก็ขอป๊าป๊า I don't want to hold.
ให้ลุงถือ
Yeah.
你继续不要开门。
มี
อุ้ย อุ้ยมาแล้ว
พาลิงมาหาลิง เชื่องมาก เออ
คนย่านลุงลิงบ่ย่านลุง
ให้อีกให้อีกให้อีก เอากับป๊าป๊าอีก เอากับอีป๊าป๊ากับป๊าป๊ากับป๊าป๊าให้แทมมี่หน่อยอะ
ไปไหมไปขอลุงไหม
เอาดิเอาดิเอาดิไป
ขอลุง
อุ้ยมันมีลุงมันมีอุ้ย
เอากับลุงเอากับลุงอ้วนเอาให้ให้ให้หลานคนละอัน
ไม่เอาไม่เอา
ให้จะพูดหน่อยให้จะพูดหน่อย
อุ้ยมันมีลิงทะมันมีลิงอันนั้นมาแล้วข้ามประเทศมาแล้ว
ข้ามประเทศมาแล้ว
ทำไมต้องกินตัววะ
ฮะ
น่ะมีแต่สี
ทำไมต้องเข้ามากินตัว
ก็ไม่มีใครไอ้ให้ไง พี่พาจับเอาไหม
มันจะยิ่งมาหาพี่ผาเลยแหละ
ระวัง
รักพ่อ
มันมาหาแล้วทำโกโปรตกไง เพราะว่า
อยู่อันนี้ได้สองมือเลย
ตกใจ
เอาให้แทมมี่หน่อยเดียวให้แทมมี่หน่อย แทมมี่แทมมี่แทมมี่เอากับป๊าป๊า
มันอยู่ไหน
สีส้มคือมันเหรอ
แทมมี่ให้อันเดียวแทมมี่อะไร
อุ้ยมาแล้ว
นี่โอ้อ้วนถือเบลล่า
น้องครูแบ่งให้น้องครูด้วย
หักครึ่งหักครึ่งแอบไว้อย่าให้มันเห็นนะไม่ว่า
แอบแล้วแอบแล้วมันก็ได้กิน
แอบไว้นะอ้วนไม่ครึ่ง อ้วนอย่าโยนสิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้
อุ้ย
臭的。
อยู่ไกลเอาไว้ <laughs> อยู่ไกลจากลุง
นั่งเลยแทมมี่อยู่เป็นนั่งเป็นเพื่อนลิงเลยนะ
จิมี่ จิมี่
มาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ยมาหาพ่อแล้วเนี่ย
อย่ากัดกันสิ
สรุป ตัวนี้เนียนไว้เนียน
เนียนมาก
ใส่พุงแก้มให้เราบอก
ตัวนี้เลี้ยงลูกนี่
เฮ้ยลิงอันนี้มันมันกินได้พี่ผา
ฮะ
มันกินมันบอใส่ผงแก้มคือลิงไทย บอก เห็นบอก
เออ
มันกินจริงอ่ะมันบอได้อันบอได้รักเสียงไว้นะ
โอ้
เออ
โอ้ เมื่อกี้คนนั้นขึ้น ลิงนั้นขึ้นเนี่ยลิงไปแล้วนู่นตัวใหญ่ๆตัวเท่านี้ขึ้น โอ้โหสามสี่ตัว
What you want? อันนี้มีมีลูกเหรอนี่
ใช่มีลูกมีลูก
อ๋อนี่มีลูกโอเคมามีลูก
เออมีลูก
มีลูก
อ่ามีลูก มีมีลูก
อุ้ย ให้ด้วยหลบด้วยหลบ
ฮะเออ มันฉี่
ฉี่แล้วเราก็ไปเหยียบ
You and me are now friends.
โอมอ
No more no
โอเค โอเคไป
It's so unfair.
เมฆระวังเหยียบหาง It's cute. เดี๋ยว อ่า แทมมี่เลยให้เอาให้เราเลยเดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้นะเอาอ้วนไปไปยืนนู่นกับแทมมี่เลยไป ไปเลย